Android Auto Car Map นี้นะครับ ปัญหามีอยู่ว่าช่วงหลังๆนี้ แอปตัวนี้มันหายออกไปจาก Play Store แล้วก็ App Store ครับ ของเหลียงเองเนี่ยมีเก็บแอปพลิเคชันตัวนี้ไว้ในมือถือครับ ซึ่งผมหาวิธีส่งต่อให้กับลูกค้าทางบลูทูธได้แล้วนะครับ
วันนี้ก็จะมาแนะนำการใช้งานเครื่องเสียงรถยนต์ revo ตัวใหม่นะครับ มีทั้ง revo ยกสูงนะครับ แล้วก็ revo ตัวเตี้ยหน้าหล่อนะครับ อย่างวันนี้เราจะมาแนะนำการใช้งานเครื่องเสียงของ revo ตัวเตี้ยหน้าหล่อก่อนนะครับ เริ่มต้นเราบิด on ก่อนนะครับ เพื่อสตาร์ทเครื่องเสียงขึ้นมานะครับ เครื่องเสียงตัวนี้จะเป็นของตัวเตี้ยหน้าหล่อนะครับผมก็ภาษาเราตั้งเป็นภาษาไทยแล้วนะครับ เราก็เลือกดำเนินการได้เลยนะครับ สำหรับเครื่องเสียงของตัวเตี้ยหน้าหล่อนะครับ ก็จะมีฟังก์ชันหลาย ๆ อย่างนะครับ เช่น วิทยุนะครับ ก็จะเป็นการใช้งานเกี่ยวกับการฟัง FM AM นะครับผม แล้วก็จะมีฟังก์ชัน บลูทูธนะครับ ก็คือเป็นการเชื่อมต่อ กับโทรศัพท์มือถือแบบไร้สายนะครับ เพื่อฟังเพลงจากโทรศัพท์มือถือได้ด้วยนะครับผม เสียงก็จะออกลำโพงรถยนต์เลยหลังจากเชื่อมต่อบลูทูธกับโทรศัพท์แล้วนะครับ แล้วก็จะมีเรื่องของการใช้โทรศัพท์ด้วยนะครับ หลังจากเชื่อมต่อเครื่องเสียงรถยนต์กับโทรศัพท์มือถือแล้วเนี่ย ข้อมูลสมุดโทรศัพท์เอ่ยนะครับ มันจะย้ายมาลงในเครื่องเสียงรถยนต์ครับผม แล้วก็เวลา โทรออกเนี่ย มันก็จะง่ายขึ้นนะครับ เพราะว่าเราจะมีปุ่มโทรออกที่พวงมาลัยด้วยเห็นไหมครับ นี่ แปลว่าเราสามารถรับวางโทรศัพท์จากพวงมาลัยก็ได้นะครับ หรือว่าจะรับวางโทรศัพท์จากโทรศัพท์มือถือก็ได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นฟังก์ชันเกี่ยวกับ การใช้โทรศัพท์นะครับ ซึ่งต้องเชื่อมต่อบลูทูธก่อนนะครับ ถึงจะใช้งานได้นะครับผม สำหรับลูกศรตัวนี้นะครับ ก็คือจะเป็นปุ่ม ถอยหลังนะครับ หรือว่ากลับมาเริ่มต้นใหม่นะครับ ที่หน้าจอแรกเสมอนะครับ เวลากดเข้าไปนะครับผม ส่วนปุ่มนี้จะเป็นปุ่ม volume นะครับ volume นะฮะ แล้วก็ปุ่มเปิดปิดนะครับ ปิดเสียงเปิดเสียงจากปุ่มนี้นะครับ สังเกตดูด้านบนนะครับ จะมีลูกศรสามเหลี่ยมตัวนี้เล็กๆเห็นไหมครับ ซึ่งทำเล็กมากนะครับ ถ้าไม่สังเกตนี่จะไม่เห็นเลยนะครับ เวลากดเข้าไปแล้วนะครับ จะมีเมนูเพิ่มขึ้นมาครับ เมนูตรงนี้สำคัญมากเลยนะครับ ก็คือจะมีเรื่องของการตั้งค่าเครื่องเสียงนะครับ เห็นไหมฮะ ตั้งค่านาฬิกา ตั้งค่าภาษาระบบนะครับ เลือกเขตเวลานะครับ แล้วก็มีเรื่องของตั้งค่าแสงสว่าง การแสดงผล นะครับ มีตั้งค่าเกี่ยวกับเสียงด้วยนะครับ เสียงสูงเสียงต่ำนะครับ ตั้งค่าการแสดงผลหน้าจอนะครับ ตั้งค่าบลูทูธก็ได้นะครับ เราใช้งานเสร็จแล้วก็กดปุ่มเดิมนะครับ มันก็จะกลับมาหน้าจอตั้งค่าเหมือนเดิม ตั้งค่าธีมนะครับ ตัวนี้ก็คือเป็นธีมสีต่างๆที่ ลูกค้าต้องการนะครับ เราเลือกเปลี่ยนไปได้เรื่อยๆนะครับ มีสีขาว มีสีดำ มีสีน้ำเงินนะครับผมว่าสีน้ำเงินสวยสุดนะครับ โอเค แล้วก็บลูทูธตัวนี้ก็เหมือนกับหน้าจอ ด้านนอกนะครับ ตัวนี้เป็นการปิดหน้าจอแสดงผลนะครับ แต่ว่า ยังคงมีเสียงอยู่นะครับผม ต้องการให้หน้าจอกลับมากดปุ่มนี้ก็ได้ครับ นะครับ ส่วนปุ่มนี้เป็นปุ่มปิดเสียงเปิดเสียงนะครับ เหมือนกับปุ่มนี้ครับทำงานเหมือนกันกับปุ่มนี้ นะครับ เหมือนกัน โอเค ต้องการกลับสู่หน้าจอหลักนะครับ กด Home ก็ได้ครับ นะครับ กด Home ก็ได้ นี่ จะมีพอร์ตเชื่อมต่อนะครับ เป็นสายเสียบ USB ตรงนี้ครับ เราเสียบได้เลย เสียบเข้าไปตรงนี้นะ เสียบเสร็จปุ๊บ นะครับ เราสามารถใช้งานฟังก์ชัน ของโทรศัพท์มือถือครับ โอนถ่ายเข้ามาในเครื่องเสียงรถยนต์ได้นะครับ เดี๋ยวผมเสียบให้ดู แต่ก่อนการใช้งานนะครับ เชื่อมต่อระหว่างโทรศัพท์มือถือกับเครื่องเสียงรถยนต์นะครับ เราจำเป็นต้องโหลดแอปตัวหนึ่งครับที่ชื่อว่า Android Auto ลงมาในมือถือก่อนนะครับ ถึงจะสามารถใช้ฟังก์ชันเชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือได้นะครับผม
สำหรับแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Android Auto Car Map นี้นะครับ ลูกค้าสามารถโหลดผ่านช่องทาง Play Store นะครับ หรือ App Store ได้เลยนะครับ แต่ปัญหามีอยู่ว่าช่วงหลังๆนี้ แอปตัวนี้มันหายออกไปจาก Play Store แล้วก็ App Store ครับทำให้การค้นหาแล้วก็การโหลดยากขึ้นนะครับ แต่ตัวของเหลียงเองเนี่ยมีเก็บแอปพลิเคชันตัวนี้ไว้ในมือถือครับ ซึ่งผมหาวิธีส่งต่อให้กับลูกค้าทางบลูทูธได้แล้วนะครับ ผมสามารถส่งต่อ แอปตัวนี้ ทางโทรศัพท์มือถือนะครับ ส่งต่อให้มือถืออีกเครื่องหนึ่งได้แล้วนะครับ ถ้าหากลูกค้าท่านไหนสนใจที่จะโหลดแอปพลิเคชันตัวนี้นะครับ ก็แนะนำให้แวะมาพบเหลียงที่โชว์รูมได้เลยนะครับ โทรนัดล่วงหน้าก่อนได้ครับ 0858333541 นะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ หรือง่ายๆครับ เพียงแค่ลูกค้าซื้อรถกับเหลียงนะครับ จะได้พบกันวันออกรถ แล้วก็ผมจะโอนถ่าย แอปตัวนี้ทางมือถือได้เลยครับผม
ทีนี้เราก็เสียบสายนะครับ เชื่อมต่อระหว่างเครื่องเสียงกับโทรศัพท์มือถือแล้วนะฮะ โดยมีแอป Android Auto นะครับ เป็นตัวกลางเชื่อมต่อระหว่างโทรศัพท์มือถือกับเครื่องเสียงรถยนต์นะครับ พอเสียบเสร็จปุ๊บนะครับ เขาก็จะมีคำถามขึ้นมาในหน้าจอเครื่องเสียงรถยนต์นะครับ ว่าจะให้เปิดใช้งาน Android Auto ไหมนะครับ เราก็กดเปิดใช้งานเลย นะครับ ฉันยินยอมนะครับ สังเกตดูมีฟังก์ชัน Android Auto โผล่ขึ้นมานะครับ มุมขวาเมื่อครู่นี้นะครับ หลังจากกดใช้งานเสร็จปุ๊บในโทรศัพท์มือถือครับ จะมี คำถามโผล่ขึ้นมาอีกแล้วครับ ว่าจะใช้งานต่อไปไหม จะเดินหน้าต่อไปไหม จะเข้าสู่ระบบต่อไปไหม เรากดต่อไปครับ อนุญาตครับ ในการดำเนินการต่อไปให้เปิดตำแหน่งอุปกรณ์ตกลงครับ ต่อไปครับ กดไปเรื่อยๆครับ เสร็จแล้วครับ มาแล้ว Android Auto นะครับ ก็จะโผล่ขึ้นมาในโทรศัพท์นะครับ Android Auto เนี่ยจริงๆแล้วมันจะเป็นคล้ายๆ Google Map นะครับ เนี่ยเราก็จะมี Google Map นะครับ อยู่ในเครื่องเสียงรถยนต์นะครับ โดยใช้อินเทอร์เน็ตของมือถือนั่นเองนะครับ ซึ่งเราไม่ได้เปิด Google Map ในมือถือนะ ไม่ได้เป็นการสะท้อนภาพของหน้าจอมือถือนะครับ แต่เป็นการใช้ Google Map จากระบบผ่านแอป Android Auto นะครับผม เราสามารถ คลิก พิมพ์ได้เลยจะไปไหน จุดหมายปลายทางนะครับ ต้องการไปไหนอ่ะสมมติเราต้องการไปเมื่อกี้ สำนักงานตลาดสาย2กดไปเลยครับ ใช้งานง่าย
เฉียงเหนือไปยังถนนหมายเลข 3242 แล้วเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนหมายเลข 3242
เหมือนเป็น Google Map ที่อยู่ใน โทรศัพท์มือถือครับ แต่ว่าตอนนี้เรามาใช้งานง่ายๆในเครื่องเสียงรถยนต์นะครับ เสียงก็จะออกลำโพงรถยนต์ด้วยนะ มาดูซิมีฟังก์ชันอื่นๆไหมในการใช้งานนะครับ ก็จะมีเมนู อยู่ด้านล่างด้วยนะครับ สมมุติถ้าเราไม่อยากใช้ Navigator อยากใช้เมนูอื่นๆของ Android Auto นะครับ กดที่ปุ่มนี้ครับ ปุ่มนี้เลย1ที ฟังก์ชันอื่นๆจะโผล่ขึ้นมาครับ เนี่ยมีให้เราใช้งานเพียบเลย ไม่ว่าจะเป็นฟังก์ชันเกี่ยวกับการใช้โทรศัพท์มือถือนะครับ เนี่ยแล้วก็ map ก็มีนะครับ ฟังเพลงก็ได้ เนี่ยเห็นไหม เนี่ยมีฟังเพลงก็ได้นะ เกี่ยวกับข่าวสารทาง Google ก็มีนะฮะ ด้านล่างมีอะไรอีก นี่ปฏิทินก็ได้นะ แล้วเวลาใช้งานเมนูพวกนี้เนี่ยเขาจะแจ้งเตือนเราเป็นเสียงนะครับ สังเกตผมกดที่ปฏิทินแล้วกันนะ มันจะมีเสียงคนพูดขึ้นมาครับว่า นัดหมายล่าสุดเนี่ยที่เราลงไว้ในปฏิทินในมือถือเนี่ย คือนัดหมายอะไรบ้างนะครับ กดปุ๊บ
จะมีหนึ่งรายการสัปดาห์หน้า
เขาจะเตือนเลยครับ
วันที่ 14
ต้องการกลับสู่หน้าจอหลักของเครื่องเสียงรถยนต์นะฮะ โดยที่ไม่ใช้ Android Auto นะครับ กดปุ่ม Home เหมือนเดิมครับ เนี่ยครับ เครื่องเสียงของ revo ตัวเตี้ยหน้าหล่อนะครับ ใช้งานง่ายมากนะครับ แล้วก็ยังมีฟังก์ชันเสริมอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็คือ แอปพลิเคชันที่ชื่อว่า T-Connect นะครับผมเป็นการโหลดแอปลงในมือถือนะครับ แล้วก็ ใช้งานควบคู่กับเครื่องเสียงรถยนต์นะครับ ต่อไปจะเป็น T-Connect นะครับผม T-Connect เดี๋ยวเราลงทะเบียนกันเลยนะครับ อนุญาตนะครับ ตอนนี้ถ้าซื้อรถ revo ต้องลงทะเบียนตัวนี้ทุกครั้งนะครับถ้าไม่ลงทะเบียน T-Connect เนี่ยเราจะใช้ไม่คุ้มเริ่มที่สร้างบัญชีก่อนนะครับ สร้างบัญชี ปุ๊บ คนไทยหมายเลขบัตรประชาชนหมายเลขอะไรครับ เดี๋ยวเขาจะมี OTP ส่งเข้าไปในมือถือ
ครับสุรศักดิ์ครับ
ใช่ครับ สุรศักดิ์นะครับ
ครับ
อีเมลครับ
แล้ว จำไม่ได้จริง
สุรศักดิ์ค่ะ
ครับ
@gmail.com
@gmail.com นะครับต่อไปหมายเลขโทรศัพท์เบอร์อะไรนะครับ
รหัส
อันนี้รหัสผ่านที่ตั้งเองเลยครับ
แบบ
8ตัวไง
<laughs> เอาเขาให้8ตัวเหรอครับ
ใช่
โอเคเอาใหม่ครับ หลังจากเราสร้างบัญชีแล้วนะครับเขาก็จะขึ้นหน้าจอตัวนี้มาให้เราอ่านนะครับแล้วก็ กดรับทราบไปเลยครับไม่เป็นไรนะครับรับทราบ ทีนี้จะมีรหัส OTP เด้งเข้าไปที่มือถือของลูกค้าครับ ผ่านอีเมลเนอะจะมีรหัส OTP เข้าไปที่อีเมลนะครับ รหัส OTP ที่เขาส่งมานะครับ นี่285 285634เราก็กลับมาใส่รหัส OTP 285634นะครับ แล้วกดยืนยันนะครับ น่าจะจบแล้วมั้ง มาแล้วนะครับทีนี้พอเราใส่รหัส OTP เสร็จปุ๊บนะครับก็จะเป็นการสิ้นสุดการลงทะเบียนนะครับก็จะขึ้นหน้าจอนี้นะครับหน้าจอนี้ทำอะไรได้บ้างนะครับก็มีตั้งแต่ ผู้ช่วยส่วนตัวนะครับเนี่ยเรากดอนุญาตก่อนนะครับ กำลังตำแหน่งโอเค
ทำไมมันกำลังโทรอ่ะ
T-Connect Call Center สวัสดีค่ะ ระบบกำลังโอนสายไปยังเจ้าหน้าที่
อ๋อ
และอาจบันทึกการสนทนาเพื่อปรับปรุงคุณภาพ
กดวางยังไงสิ้นสุด ถ้าเราไม่อยากคุยกับเขาก็กดวางก่อนนะครับ
ครับ
ปุ่มนี้จะเป็นปุ่มที่เอาไว้โทรหา call center นะครับจะขอเส้นทางนะครับหรือจะขอความช่วยเหลือฉุกเฉินนะครับเรากดปลายนิ้วสัมผัสปุ่มเดียวนะครับจะมีคนโทรมา
อืม
แสดงความช่วยเหลือเราวิธีการเชื่อมต่อแอป T-Connect กับรถยนต์ของเรานะครับให้กดไปที่รูปคนนะครับแล้วก็ตามด้วยข้อมูลรถยนต์นะครับแล้วก็กดเพิ่มรถยนต์นะครับ กดเพิ่มรถยนต์ที่เป็นเจ้าของรถนะครับ และเติม อักษรข้อมูลนะครับเลขตัวถัง แล้วก็ อักษรป้ายแดงนะครับตามตัวอย่างเลยหลังจากกรอกข้อมูลครบถ้วนนะครับก็จะให้กดบันทึก แล้วจะเข้าสู่หน้าจอนี้ครับ กดคำว่าตกลงนะครับแล้วจะมีรหัส OTP ส่งเข้าไปที่เบอร์โทรศัพท์มือถือที่ลงทะเบียนไว้นะครับกรอกรหัส OTP แล้วกดยืนยันนะครับ หลังจากเชื่อมต่อรถยนต์ของเรากับแอป T-Connect แล้วนะครับแนะนำให้คุณลูกค้าลองตรวจสอบดูนะครับว่าถูกต้องไหมโดยการกดเข้าไปที่รูปคนเหมือนเดิมครับ แล้วก็ตามด้วยข้อมูลรถยนต์นะครับ เราก็จะเห็นรถยนต์ของเรานะครับ อยู่ในแอปเรียบร้อยนะครับ จะมีแสดงข้อมูลต่างๆ มากมายครับ อาทิเช่น เลขไมล์ของรถยนต์นะครับ ปริมาณน้ำมัน ประวัติการเดินทาง และตำแหน่งของรถยนต์ของเราด้วยนะครับ แอปพลิเคชัน T-Connect จะฟรีค่าบริการให้ 1 ปีแรกนะครับสำหรับลูกค้าที่ต้องการใช้บริการต่อในปีถัดไปนะครับ แนะนำให้ติดต่อสอบถามกับเบอร์ call center ของ T-Connect ตามที่ขึ้นไว้ให้ได้เลยนะครับ งั้นเดี๋ยวเราไปที่เครื่องเสียงของ revo ตัวสูงกันดีกว่านะครับ ตัว พรีรันเนอร์ นะครับ แล้วก็ตัว 4 Wheel ก็ใช้เครื่องเสียงตัวเดียวกันนะครับ หรือจะเป็น rocco ก็ใช้เครื่องเสียงตัวเดียวกันกับ revo ยกสูงนะครับ ทีนี้เราก็จะมาดูเครื่องเสียงของ revo รุ่นยกสูงกันบ้างนะครับผม revo รุ่นยกสูงเนี่ยมีความพิเศษนิดนึงนะครับ ตรงที่ว่าเครื่องเสียงของเขาเนี่ยมันจะมีระบบเชื่อมต่อแบบไร้สายครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดู พอเปิดเครื่องเสียงขึ้นมาแล้วเนี่ย เราก็จะเห็นเมนูแปลกๆ หน้าตาไม่เหมือนกับเครื่องเสียงของ revo ตัวเตี้ยนะครับ เพราะอันนี้เป็นเครื่องเสียงของ revo ตัวยกสูงนะครับ หน้าตาเครื่องเสียงก็แตกต่างกันแล้วนะครับ แล้วก็เมนูในเครื่องเสียงก็แตกต่างกันนะครับผม สังเกตดูนะครับ มันจะไม่มีช่องเสียบพอร์ต USB นะครับ บนหน้าจอเครื่องเสียงนะครับ แต่ว่ามันจะไปอยู่ข้างล่างครับ นี่ มันจะอยู่ข้างล่างบริเวณนี้ ข้างล่างแถวๆนี้ครับ มันจะมีพอร์ตเชื่อมต่อ USB อยู่นะครับ การเชื่อมต่อระหว่างโทรศัพท์มือถือกับ revo รุ่นยกสูงนะครับ เราไม่จำเป็นต้องใช้สายนะครับ เป็นการเชื่อมต่อแบบไร้สายนะครับ โดยเข้าไปที่เมนูนะครับ แล้วกดเมนูเครื่องเสียงนะครับ ค้นหาเมนูที่ชื่อว่า miracast ตัวนี้ครับ miracast เห็นไหมครับ สีฟ้า เรากดปุ่ม miracast นะครับ1ทีนะครับ กดเปิดการใช้งานนะครับ แล้วก็เขาจะค้นหาโทรศัพท์มือถือของเรานะครับ เรียกไปที่โทรศัพท์มือถือครับ แล้วก็เปิด Wi-Fi นะครับ ที่โทรศัพท์มือถือก่อนอันดับแรกเลย เปิด Wi-Fi นะครับ เปิด Wi-Fi เสร็จปุ๊บนะครับ ไปที่เมนู Smart View นะครับ ถ้าเป็น Samsung ตอนนี้เป็น Smart View แล้วกด1ที เพื่อเปิด Smart View นะครับ แล้วเขาจะค้นหากันและกันครับ นี่เจอแล้ว Samsung ค้นหาเครื่องเสียงรถยนต์เจอแล้วนะครับ กด1ทีครับ กดเลือกเลย แล้วก็กดเริ่มตอนนี้ครับ นี่กดเริ่มตอนนี้เห็นไหมฮะ นี่แล้วก็กดเริ่มตอนนี้กดเลยครับ1ที เครื่องเสียงอนุญาตแล้วกดใช่ครับกำลังเชื่อมต่อนะครับ หน้าจอของโทรศัพท์มือถือนะครับ ก็ย้ายไปอยู่บนหน้าจอเครื่องเสียงแล้วนะครับผม ทีนี้เราใช้งานอะไรได้บ้างนะครับจริงๆใช้งานได้หมดทุกอย่างนะครับ ยกตัวอย่างเช่น YouTube แล้วกันนะครับสมมติ YouTube ต้องการเข้าไปดูช่องเหลียงโตโยต้าพาทัวร์แล้วกันนะครับช่องเหลียงโตโยต้าพาทัวร์ นะครับ ตอนนี้จอมันเป็นแนวตั้งอยู่ใช่ไหมฮะ เราให้เป็นแนวนอนได้ก็โดยการกดปุ่มนี้ครับ ดูนะ กดปุ่มนี้ เห็นไหมครับ เป็นแนวนอนแล้วเห็นไหม ภาพก็จะออกบนหน้าจอเครื่องเสียงรถยนต์เลยนะครับผม ส่วนเสียงเนี่ยก็จะออกลำโพงรถยนต์นะครับ ข้อดีคือจอมันจะใหญ่ขึ้นนะครับ เราไม่จำเป็นต้องดูหน้าจอเล็กๆในมือถืออีกต่อไปเห็นไหมฮะ มือถืออยู่ข้างล่างนะ ภาพออกข้างบนเลยเห็นไหมครับ ส่วนเสียงก็ออกลำโพงรถยนต์นะ ก็ดีกว่านะครับ นอกจาก YouTube ใช้อะไรได้อีก นะครับ นอกจาก YouTube เนี่ยเรายังใช้ พวก Google Map ก็ได้นะ เนี่ย Google Map เดี๋ยวพาไปดู Google Map ครับ เข้าไป Google ครับ นี่ ค้นหาเส้นทางไป Toyota Empire กดเส้นทางนะครับ ตกลงเปิด GPS ได้มาแล้วนะครับ กดเริ่มต้นนำทาง หน้าจอในเครื่องเสียงเนี่ยมันเป็นแนวตั้งเหมือนในมือถือใช่ไหมครับ เราสามารถปรับให้เป็นแนวนอนได้นะ นี่กดปรับเป็นแนวนอนได้เลย เอียง เห็นไหมฮะ ในมือถือก็จะเอียงตามนะครับ เราก็กดเป็นนำทางนะครับ ได้แล้ว เห็นไหม เหมือนในมือถือเลย แต่ขนาดมันจะใหญ่ขึ้นเห็นไหมครับ นะ ใหญ่กว่าโทรศัพท์มือถือเรานะครับ แล้วก็เรา ไม่จำเป็นต้องเอามาวางบนคอนโซลนะครับ หรือว่าแขวนไว้หน้ากระจกนะครับ เราเอามา วางไว้เฉยตรงไหนก็ได้ครับ เนี่ย แล้วก็ใช้ดูที่เครื่องเสียงเอานะครับ แล้วก็เสียงของ Navigator นำทางเนี่ยจะออกลำโพงรถยนต์ด้วยนะครับ จริงๆมันใช้ได้หลายอย่างมากเลยนะ เพราะ ถ้าเมื่อไหร่เครื่องเสียงรถยนต์เนี่ยกับโทรศัพท์มือถือเนี่ยมันเชื่อมต่อแบบไร้สายสะท้อนภาพขึ้นหากันได้เนี่ย มันใช้ประโยชน์อะไรก็ได้ครับ เพราะว่าเราสามารถเล่นทุกอย่างในมือถือครับ แต่ภาพและเสียงจะแสดงผลออกมาทางรถยนต์หมดเลยนะครับ ก็โอเคนะ รับวางโทรศัพท์ คุยโทรศัพท์ ผ่านรถยนต์ได้หมดเลยนะครับ หลังจากเชื่อมต่อบลูทูธและ Wi-Fi กับรถยนต์แล้วนะครับผมสำหรับในรุ่นยกสูงเนี่ย สามารถใช้ Android Auto ด้วยนะครับ โดยผ่านการเสียบสาย USB นะครับ ช่องเสียบสาย USB เนี่ยอยู่ด้านล่างตรงนี้ครับ เนี่ยข้างล่างนี้ เราก็เสียบสาย USB เข้าไปนะครับ แล้วก็เชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือนะครับ หลังจากเสียบสายเชื่อมต่อแล้วนะครับ เขาก็จะถามว่า อนุญาตให้มีการเชื่อมต่อไหมนะครับ อนุญาตนะครับ อนุญาต อุปกรณ์สามารถใช้งาน Android Auto ได้โดยการเลือกด้านล่างนี้นะครับ เปิดนะครับ เหมือนกับตัวเตี้ยเลยครับ เขาก็จะมีถามว่าให้ต่อไปไหมให้ดำเนินการต่อไปไหมกดต่อไปนะครับ ตกลงครับ ต่อไปครับ มาแล้วครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีนะครับในการใช้ Navigator นะครับที่ผมมองว่าค่อนข้างจะสะดวกกว่าการสะท้อนภาพจากมือถือนะครับเนื่องจากว่าเราสามารถกดพิมพ์ที่หน้าจอได้เลยว่าจะไปไหนนะครับ สะดวกกว่าเยอะเลยนะเนี่ย เห็นไหมครับ
มุ่งหน้าทางตะวันออกเฉียงเหนือไปยังซอยเอกชัย
โอ้ดีกว่านะ
117 แล้วเลี้ยวซ้ายที่ซอยเอกชัย 117
ดีกว่านะครับ
บริษัทโตโยต้าเอ็มไพร์จำกัดอาจปิดภายใน1 ชั่วโมงหลังคุณไปถึง
ถ้าเกิดลูกค้าต้องการใช้ Navigator นะครับผมแนะนำใช้เป็น แอปพลิเคชัน Android Auto แล้วก็เสียบสายกับโทรศัพท์มือถือจะดีกว่านะครับผม แล้วก็มีเมนู เหมือนเดิมครับ ก็คือสรุปว่าเครื่องเสียงของตัวยกสูงนะครับในรุ่นเกรดมิดขึ้นไปเนี่ย ทำได้ทุกอย่างเหมือนกับเครื่องเสียงของ revo ตัวเตี้ยหน้าหล่อนะครับ แต่จะมีเพิ่มฟังก์ชันขึ้นมาตัวหนึ่งที่ชื่อว่า miracast นั่นเองนะครับในเมนูเครื่องเสียงนี่เห็นไหม ก็คือเพิ่มตัวนี้ขึ้นมา miracast นั่นเองไปที่เมนูหน้าจอหลักนะครับไปดูว่าเรามีอย่างอื่นให้เล่นไหมนะครับ ปิดหมดก่อนอ่ะปิดหมดเลย นะครับเราเลิกเชื่อมต่อ miracast แล้วนะครับ เครื่องเสียงของเขามีอะไรบ้างมาดูกันนะครับ ปุ่มเมนูนะครับก็จะประกอบด้วย การปรับ เครื่องเสียงต่างๆนั่นเองนะครับ ใช้ เลือกเล่น FM AM ก็ได้นะครับหรือว่าฟังเพลงจาก USB ก็ได้นะครับมีเมนูบลูทูธซ่อนอยู่ในเมนูเครื่องเสียงด้วยนะครับกลับมาที่เมนูใหม่ โทรศัพท์ตรงนี้ ใช้งานได้ครับหลังจากเชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือแล้วนะครับผ่านบลูทูธเนี่ย รายชื่อในสมุดโทรศัพท์นะครับจะถูกย้ายลงมาบันทึกอยู่ในเครื่องเสียงด้วยชั่วคราวนะครับผมเวลาเรากดโทรออกมันก็ง่ายครับเราสามารถเลื่อนหารายชื่อ เพื่อนๆนะครับในหน้าจอของเครื่องเสียงรถยนต์ได้เลยนะครับผมกลับมาที่เมนูใหม่ มีอะไรอีก ข้อมูลตัวนี้เป็นข้อมูลการขับขี่ครับมีการแสดงบนหน้าจอเครื่องเสียงด้วยนะครับผม การตั้งค่าต่างๆนะครับอยู่ในเมนูตรงนี้นะครับ ทั้งตั้งค่าทั่วไปตั้งค่าระบบตั้งค่าภาษาตั้งค่าเครื่องเสียงนะครับตั้งค่าโทรศัพท์นะครับแล้วก็จะมีตัวนี้สำคัญครับมีเมนู การโทรออกด้วยเสียงด้วยนะครับผมแล้วก็จะมีเมนู Wi-Fi นะครับ Wi-Fi เปิดปิดตรงนี้ได้ด้วยนะครับเมนูก็คือประมาณนี้นะครับปุ่มเมนูกด Home ก็คือกลับสู่หน้าจอแรกสุดนะครับของเครื่องเสียงนะครับ Audio ก็เป็นทางลัดใช้งานเกี่ยวกับเครื่องเสียงนะครับผมแล้วก็ Info เนี่ยเป็นทางลัดใช้ดูแสดงข้อมูลการขับขี่ของรถยนต์นะครับผมเนี่ยปุ่มนี้นะครับ เป็นปรับ volume เครื่องเสียงแล้วก็สามารถเปิดปิดเสียงได้ด้วยนะครับ เห็นไหมเปิดปิดเสียงได้นะครับแล้วก็ volume ได้ด้วย นะครับ โอเคฝั่งนี้นะครับสองปุ่มนี้นะครับจะเป็นปุ่มปรับ หาช่องสัญญาณนะครับผมเวลาฟัง FM AM นะครับเนี่ยสองปุ่มนี้นะครับแล้วก็ปุ่มโฟนก็คือเป็นทางลัด ใช้ สมุดโทรศัพท์นั่นเองนะครับหลังจากเชื่อมต่อบลูทูธกับโทรศัพท์มือถือแล้วนะครับผมปุ่มนี้จะเป็นปุ่มหาคลื่นเหมือนกันเนี่ยปุ่มนี้จะเป็นปุ่มหาคลื่นเหมือนกันนะครับ คล้ายๆกับ2ปุ่มบน
สำหรับเครื่องเสียงของ revo ตัวยกสูงนะครับที่เป็นเกรดเริ่มต้นเกรด Entry นะครับ จะเป็นเครื่องเสียงตัวเดียวกับ revo ตัวเตี้ยหน้าหล่อนะครับสังเกตดูนะครับ นี่ครับ เป็นเครื่องเสียงตัวเดียวกันเลยนะครับ ถึงจะเป็นตัวยกสูงก็ตามนะฮะแต่ว่าเกรด Entry เนี่ยจะไม่มีฟังก์ชัน miracast นะครับ